กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ก็ผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ แต่มานานแล้วนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านอยากให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูนะครับ ว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดูสิครับเป็นปีพ.ศ.อะไรครับเนี่ยนี่ครับประเทศไทยพ.ศ. 2551ครับท่านทำไมมันมืดตื้อๆอย่างนี้โทรศัพท์มองไม่เห็นเลยครับเนี่ย นี่ครับ2551นะครับเนี่ยเรามาดูซิว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปี 2551 นี้นะครับท่าน ปีพ.ศ. 2551 นี้จำนวนการผลิตเด้อครับอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ ผลิตน้อยนะครับ 18,450,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน 18,450,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน ถ้าใครมีอยู่นะครับอนาคตไม่ธรรมดาเลยนะครับ